นะครับเรามาเริ่มเรื่องคุณโอมพันธพลก่อนวง
ค่ะ
cocktail
ค่ะ
เพราะถูกกล่าวหาว่า เพลงที่คุณโอมเพิ่งมาร้องในรายการที่แต่งเอง
เพลงคู่ชีวิตค่ะ
มีคนมาอ้างว่าจริงๆคนอื่นแต่ง
ใช่ค่ะ คือมีคนนึงค่ะเขา Facebook เข้ามาใช่ไหมคะว่าแบบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งเมลไปให้อากูเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ มาโปรโมทว่าเป็นของคุณโอมอะไรเงี้ยว่าคุณโอมร้องให้ภรรยาอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็คุณโอมก็เลยชี้แจงใน Facebook ของตัวเองนะคะสามหน้ากระดาษเลยค่ะ ว่ายืนยันความบริสุทธิ์นะคะ ว่าเพลงนี้เนี่ยแต่งให้ภรรยาเมื่อ4 ปีก่อนค่ะ แล้วก็โชว์หลักฐานใช่ 4 ปีที่แล้วใช่ค่ะ
คือโอมเนี่ยแต่งให้ภรรยาของโอมนะ
หลังจากนั้นน่ะไม่นานนะคะ ก็คนที่แอบอ้างเนี่ยก็เข้ามา inbox ในข้อความของคุณโอมว่าแบบขอโทษคือเนื้อเพลงอาจจะคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเข้าใจผิดว่าเป็นของตัวเองเสร็จแล้วก็มีการโทรคุยกับคุณโอมค่ะเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาอีกแป๊บหนึ่งแฟนของคนแอบอ้าง ผู้หญิงนะก็โทรมาพร้อมก็ส่งคลิปเมื่อ2 ปีที่แล้ว ที่แฟนอ่ะเรียกว่าร้องให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้สุดท้ายคุยกันไปคุยกันมาคนที่แอบอ้างก็เลยยอมรับค่ะ ว่าจริงๆแล้วเห็นคลิปแต่งงานของคุณโอมที่ร้องให้แฟนฟัง ก็เลยแบบว่าเอาไปแต่งแล้วก็เลยไปบอกแฟนว่าตัวเองแต่งเองแล้วก็ร้องให้แฟนฟังแฟนก็เลยเข้าใจผิด อันนี้สรุปคนแอบอ้างยอมรับค่ะ
คือตอนแรกบอกว่าคล้ายแต่ตอนหลังเมื่อแฟนตัวเองโวยขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ว่าโอมมาก๊อปหรือเปล่า
ใช่
เจ้าตัวก็เลยต้องยอมรับ
ก็เลยส่งคลิปขอโทษมาด้วยมีคลิปขอโทษค่ะ
ส่งคลิปขอโทษโอมเพราะโอมก็มาบอกกับเราที่แต่งตั้งนานแล้วให้แฟนชื่อเพลงคู่ชีวิตอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟังเสียงหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แต่ข่าวตอนนี้นะครับ วันนี้ก็จะออกมาขอโทษนะครับ ใน เรื่องที่ผมมาเอาเนื้อเพลงของพี่ๆเขามาร้องนะครับ แล้วอัดลงทาง Facebook นะครับ แล้วก็มีข้อความโพสต์นะครับ จนเกิดเป็นกระแสว่าผมเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เพลงนี้พี่โอมได้แต่งให้กับภรรยาของเขานะครับ แล้วก็ได้
แล้วโอมว่ายังไงเคลียร์แล้ว
คุณโอบอกว่าขอให้จบแค่นี้คือไม่ต้องไปต่อว่าอะไรเขาแล้วเขายอมรับผิดแล้วก็ให้อภัยเถอะ
อ่ะฟังเสียงหน่อย
อ่ะ ค่ะ
แต่คือเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีคลิปงานแต่งงานนะครับพอเราเอาให้เขาดูอะไรเขาก็โอเคเขาถือว่าเป็นขอโทษกันไปก็คงจะว่าคงจำนนนะครับ แล้วก็น้องเขาเลยส่งข้อความมาขอโทษ เราก็เลยคิดว่า โอเค ถ้าจะไม่มีก็ให้เขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจเข้ามา ขอบคุณที่เชื่อมั่นในวงตั้งแต่แรกเนี่ยให้กล่าวโทษน้องคนนั้น บางครั้งมัน รู้เท่าความรู้เท่าไม่ถึงการวุฒิภาวะหลายๆอย่าง แล้วก็
คือ
อืม
แฟนตัวเอง
ค่ะ
พอได้ยินเพลงนี้ปุ๊บอ้าวแฟนฉันแต่งให้นี่
ฉันแต่งให้ใช่
ตั้ง2 ปีก่อนแล้ว
ค่ะ
ร้องด้วย
ค่ะ
ก็เลยโวย
ค่ะ
สุดท้ายกลายเป็นเรื่องขึ้นมาความมาแตกตรงที่แฟนของตัวเองนี่แหละเคยไปเห็นเมื่อ4 ปีก่อน
ค่ะ
แล้วไปทำให้แฟนตัวเองแล้วบอกว่าแต่งให้ เรื่องก็เป็นด้วยประการฉะนี้
อืม ค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมครับแล้ว